เอามาครับ ไอ้สัส
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เอาที่หนำใจเลย โอ้ยเฮียแม่งเย็นว่ะ
แกงกระป๋องครับ
จริงเหรอ
เอ้ยมึงคิดว่าโดนเบากว่าเอ้ยหนักกว่าแก๊สอีกเหรอ
มึงเตรียมกระป๋องอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โว้
จริงอ่ะ
สวัสดีครับพวกเราแก๊ง X-ไรเด้อ วันนี้เราทำอะไรกันครับพี่ตูน
เฮ้ยวิญญาณที่หมด
วิญญาณที่หมดก็สิง
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ แล้ววันนี้เรามาเล่นอะไรครับนี่เรามาเล่นเกมอะไรครับพี่มดวันนี้เรามาทำอะไรครับพี่มด
วันนี้เราจะมาเล่นเกม ชั่งดีได้ชั่งร้ายโดนครับผม
โดนอะไรยังไม่บอกเนาะ
ยังไม่บอกยังไม่
อะไรได้อะไรไม่รู้
แต่ที่อยากรู้ก่อนหัวหน้าเผ่าเราไปไหน
เปิดเรียน
เปิดเทอมอ๋อช่วงนี้เปิดเทอมก็เลยมีสี่สหายนะวันนี้ไอมาแค่4คนเกมวันนี้ง่ายๆคือถ้าใครที่เป็นคนที่เกิดในยุค 90 จะรู้ดี มันจะมีอยู่รายการหนึ่งที่ช่อง 7 ชอบเอามาถ่ายทอดสดมันเป็นเหมือนเกมโชว์
เกมโชว์
เล่นกัน
เก่าเก่ามาก
ตรงนี้ครับของ6ชิ้นเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าฝนนะครับน้ำยากันรั่วกันซึมนะครับต้องหนักกว่า1 กิโล 4 ขีดครับถึงจะผ่านถึงชิ้นสุดท้ายนะครับ
กติกาง่ายๆเลยชั่งของยังไงก็ได้ จากน้ำหนักน้อยไปหามากถ้าสมมุติอันนี้น้อย อีกอันนึงน้อยกว่าโดนทำโทษทันที
ครับผม
อยากรู้ไหมทำโทษคืออะไรอยากรู้ นี่เตรียมไว้ให้ทุกคนแล้วโชว์ให้หน่อย เป็นสีด้วย อันนี้ก็คือเป็นกระป๋องสีเขาเรียกว่าอะไรฉีดผม
ใช่
ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอันตรายถ้าไม่เข้าปากและเข้าตา
ทั้งหมด4ชุดนะ
ทั้งหมด4ชุด
ชุดละ5ชิ้น
ชุดละ5ชิ้นใช่ เอาไงดีสุ่มกันไหม
สุ่ม
สุ่ม
ไปครับ
อยากได้ชุดไหนอยากได้ชุดไหน คิดว่าง่าย
เซตแรกง่าย
เซตแรกง่ายอะ
ยากทุกชุด
เฮ้ยหนึ่งว่ะ
เฮ้ย
เอา
ไม่ได้วะนี่
นึกว่านับตรงนี้
ต่อไปพี่ตูนนั่งพี่ตูนเบิด
หนึ่งมันอะไร
อะไร
โอ้โหยาก
สาม
อันนี้ฮะ
นี่ถ้วยแชมป์ได้ถ้วยแชมป์
เดี๋ยวไม่น่ากลัว
พี่โจก็เหลือ2กับ4
2กับ4อย่างไรก็ขอ4แล้ววะ
4อะแล้วชาบูเหรอ
ครับพี่
ไอ้เนี่ยสองว่ะ
2อ้าวได้4โอเค
ยืนตามหน้าครับ
ยืนตามหน้าฮะหน้าใครหน้ามันของใครของมัน
มีถ้วยแชมป์เราเคยได้มาแล้วนี่
ไอ้เหี้ยไม่กินน่าจะยากว่ะดิต่อไปก็คือ ใครจะเล่นเป็นคนแรก เอาหมุนไหมเอาหมุนไหมหรือว่าวางให้ออก
น้อยเอาไหมเอาคนแรกได้คนที่หนึ่งเลย
คนแรกได้คนที่หนึ่งเลย
มา
มาป๊อปโอน้อยออก สบายใจมาก
น้อย
ออก คนที่สองคนที่สอง
อีกชุดเต้
คนสุดท้าย
คนสุดท้าย
คนที่สามโอเค
เอาวะเบอร์4ของผม ง่ายๆเลยของผมก็จะมีพัดลม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะกรรมการ
ชุดเครื่องครัว
ชุดชาบู
ชุดชาบู
ครับ
นาฬิกา
ดิจิตอล
นาฬิกาดิจิตอลคีย์บอร์ด แล้วก็โหล
โหล
อ๋อคือลืมบอกไปกติกาของเราคือห้ามสัมผัสสิ่งของนั้น
ใช่ใช่
เพราะเดี๋ยวเราจะรู้น้ำหนักมัน
อย่าไม่โดนอย่าไม่โดน
อย่าไปโดน
แต่เนี่ยเคยถือมาแล้วตอนได้แชมป์
ซะด้วย
และผู้ได้เป็นแชมป์ของเราก็คือ เอาได้แชมป์มาเลย
อันแรกเลยฮะ ไม่ต้องคิดมากเลย
โหล
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดนะ
มันสังเหล็กป่าวะ
เฮ้ยแต่นาฬิกา
จะไม่รู้พี่ถ้วยชาบูอาจจะแบบมีเสริมฟอนเข้าไปก็ได้
น่าจะเบาอยู่
เหรอนี่แต่จริงมันใกล้เคียงกันไง
ปัดปวดที่บอร์ดเลย
ในฐานอาจจะไม่ใช่ไม้ก็ได้นะพี่
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดครับกรรมการคีย์บอร์ด
อันนี้คือเริ่มเล่นเลยใช่ไหม
เฮ้ยเริ่มเล่นเลยชิ้นแรกของคีย์บอร์ดบางเลยเฮ้ย
เอาเรื่องว่ะ
ไม่หนักเหรอ
เอาจับเลย
ไอ้เหี้ยโดนแน่
ขอจับไปดิ
นาฬิกาน่าจะเบากว่านี้
เฮ้ยอันแรกไม่โดนหรอก
อะไรยังไม่โดน
ไอ้ตันคีย์บอร์ดเหี้ยอะไรวะฝังได้เหล็กเหรอตีตั้ง650
โอ้โห
เหี้ยคีย์บอร์ดเหี้ยอะไรวะ
ชิ้นต่อไปครับ
สั่งแล้วไว้นี่เลย
ถ้าผมอยากโดนแค่อันเดียวคือผมต้องไม่เอานาฬิกาเลยดีกว่า
ใช่
แล้วไปโดนทีหลังอันที่ห้าเห็นไหม
แต่ว่า
มันก็อยู่ที่ผมไง
อันเนี้ยคือเราจะพ่นยังไงดีถ้าสมมติโดนนะ
ก็มันน้อยกว่าไง
เดียวหรือว่าแล้วแต่
เอาจนหนำใจเลย
ลงโทษทีเดียวก็จะจบเลยไหม
ไม่ใช่แต่ถ้าคุณลงโทษผมคนเดียวอ่ะแล้วสีคุณหมดคุณไม่มีลงโทษเลยนะแค่นั้นเอง
โอ้กระป๋องกันขนาดนี้
ยังไงก็ยอมเสี่ยงครับ มานาฬิกา
โอ้
ได้เลยพี่
เอ้ยมันอาจจะหนักก็ได้
เอ้ยเห็นไหมเดี๋ยวทำเป็นเก่ง
ไม่แน่ว่ะ
ใกล้เคียง
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เห็นไหมเห็นไหมเอามาครับ เอ้ย
ค่อยๆไปค่อยๆไป4 โลครึ่ง4 ขีดครึ่ง
450
โอ้โห
ใช่ไหม4 ขีดครึ่งนะ
เอามาเอาแล้วคนแรกเลยรู้งี้แม่งเอานี้มาจากสุดท้ายเลยดิ
แต่ไม่คิดว่าคีย์บอร์ดมันจะหนักไง
เดี๋ยวผมจะย้อมสีผมให้ก่อน
เอาเลยครับตามสบายเอาที่หนำใจเลยโอ้ยเคี้ยแม่งเย็นว่ะ
ตามพี่มันไหล
โอ้โห
มันหายใจไม่ออก
มึงก็ฉีดซะชุ่มเลยไม่ฉีดปล่อยฉีดปล่อยดีวะ คราวนี้รู้เลยว่าสีไหนเป็นของใครนะ มึงไม่เคยพ่นผิดพ่นสีสเปรย์เหรอวะฉีดปล่อยฉีดปล่อยเนี่ย
จุดเดียวเม่อย่างเงี้ย
อันที่สาม
อันที่สาม
ผมไม่เลือกผมไม่เลือก
พัดลม
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดีไม่ดีเบากว่าแล้วเนี่ย
เออเผลอเบาสุดเลย
พี่มดแม่งดวงไม่ดีเยอะเลยกูก็พยายามเกลี่ยแล้วคีย์บอร์ดแม่งพาลวนเอามึงวางเลยโจ
ใส่อะไรนะพี่
กูเขย่าสีรอเลย
ไอ้เหี้ยเอาจริงปะเนี่ย
เออ
เยอะกว่า
แปดครึ่ง
ขยับขยับขยับจุดต่อไป
ต่อไปคราวเนี้ยสองอย่างเนี้ยไอ้โหลแม่งเคยเล่นเกมไอ้นี่แล้วไอ้เลยวะที่เราตักน้ำอ่ะ
ใช่
แม่งหนัก
หนักหนัก
แต่คราวเนี้ยปัญหาคือมันจะหนักกว่าไอ้ถาดไม้กับไอ้ถ้วยนี่ไหม
มันอาจจะไม่ใช่ไม้ก็ได้พี่ใครจะไปรู้
เอาไม่ใช่ไม้เหรอ
เอาผมไม่บอกผมทำงานชาบูมา
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ขยับเลย
มีรอยแตกด้วยว่ะ
เฮ้ยเออเอาโหลโหลโหล
โหลโหล
เฮ้ยขอเคลียร์หน่อยได้ไหม
คิดว่าโหลคิดว่าโหลหนักน้อยกว่านี้เหรอ
เออคิดว่าโหลน่าจะน้อยกว่านี้
เอา
โหลนะครับ
โหลครับ
หัวหนักสุดอะ
ฮะผมว่าไม่เท่าไหร่วะเผลอๆแม่งน้อยกว่า840ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอไอ้เหี้ยพัดลมหนักเลยเหรอโอ้โหไอ้เหี้ย860ไอ้นี่ผมเองได้ไหมผมยกเองได้ไหม
ได้
ได้
ได้แล้วไม่มีผลแล้ว
ยังหนักเลย
พี่ไม่ได้ยกอันที่เหลือดิ
อันเนี้ย900นี่ชัวร์เห็นไหม
โอ้โห
สองโลหกปล่อยมือก่อน
แอบกดให้ตาช่างมันค้างไปเนี่ยโดนทีเดียวเอง
ทีเดียวครับไอ้
ดูนี้พ่นเยอะๆหน่อยดีกว่า
โอเค
โอเค
ของผมก็จะมีไอ้ปืนฉีดน้ำกระบอกใหญ่แล้วก็ไอ้เหมือนเหรียญแล้วก็ปุกปักเทปแล้วก็เครื่องเคลือบแล้วก็ไอ้ยูโน่
อันแรกอะไรฮะปึ๊กปักก่อนเลยไหม
แหม
อันไหนเบาสุดอันเนี้ยไอ้เนี้ย
เนี่ย
เดายาก
พร้อมแล้ว
ผมเอาปืนฉีดน้ำดีกว่า
ได้เลยเยี่ยมไม่รู้เลยนะแล้วใส่น้ำมาเหรอยังหนัก
เขาใส่น้ำมาหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยเออว่ะเขาใส่น้ำเหรอ
เฮ้ยไหน
ไม่มีเสียงน้ำไม่มีเสียงน้ำ
กำลัง ไม่หนักเกินไม่หนักเกิน
ไม่หนักเกินไม่หนักเกิน
เป็นฉีดน้ำนะครับ
ไม่หนักเกิน
ให้ทายคิดว่าน่าจะใกล้เคียงไอ้เครื่องรีดบัตร
โอ้เดี๋ยว
ปล่อยเลยปล่อยเลยโอ้
ไอ้เหี้ยใส่มาได้
แปดไอ้เดี๋ยววะ
เกือบโลนึงอะ
8.3 .4
840 840
เอาเหรียญพี่เอาเหรียญเอาเหรียญ
เอาเหรียญนะ
คิดมากความไปก็ไม่ได้
พี่มดโอ้
เอาอยู่เอาอยู่
มึงรอดแน่นอนแต่ข้อต่อไปไม่รู้แล้ว
พร้อม
นะ
ว่าแล้ว
เหมือนจะหนักกว่า แอบใส่น้ำไปไหมเนี่ย
ว่าแล้วมึงโดนสองทีแน่เลย
อ้าวหนึ่งสองสาม
นี่ทานอสด้วย
โอเคครับ
หนำใจได้ยัง
หันมาดูดิ
ทานอสทานอส
รู้สึกว่านานกว่าพี่มดอีกอะ
มันเป็นฉีดเบาไงมันไม่ได้ฉีดแช่ไง
หมูแค่ไง
แล้วฟึดปล่อยฟึดปล่อยมันก็เลยนานนิดนึง
อ่ะอันที่สามครับโหดไอ้เรื่องเกมนี้ไม่โหด
คิดหนักเลยวะไอเหรียญก็เบาไอ้นี่มันต้องหนักกว่าพี่ฟังแน่นอนไอ้นี่น่าจะหนักสุด เอาผมเอาเทปก็ได้เอาเทป
นี่มันน่าจะหนักสุด
เฮ้ยผมว่าไอ้เนี่ยหนักสุดเครื่อง
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง
น่าบอกแล้ว
ผมเคยยกของพี่ตายอยู่พี่ตายเขาใช้ของเกม
ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย ไปสีพี่อ่ะ
โอ้ยแม่งแล้วอะไรจะมา
รอด1 โลโล1 ขีดอ่ะต่อไปฮะโล1 ขีดไปแล้ว เหลือของสองอย่าง
คิดว่าอันนั้นหนักสุดใช่ไหมเครื่องรีดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โดนอยู่แล้ว
ทุกอย่างผมเป็นคนเก็บของไอ้วันนั้นที่เล่นกันไอ้เนี่ยผมก็เป็นคนเก็บ
เครื่องรีดเบาจะตายไม่ถึงโลอ่ะพี่ว่าไม่ถึงโลอ่ะ
ผมว่าถึง
อ่ะลอง
ลอง
ดิ
เอาอะไรอ่ะ
แต่ไอ้นี่กับไอ้นี่มันก็พอๆกันพอวะ
ฮะ
พอๆกันหรือเปล่า ไอ้ผมเอายูโน่ก่อนเลย
โอ้โหนี่บอลโดนหลายทีว่ะ
ไม่มันอาจจะหนักหนัก
มันก็เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องผมยกเกมอาจจะหนักกว่าก็ได้
แต่ก็เบากว่าเทปอยู่ดีโดนอยู่แล้ว
ไม่หรอกพี่เชื่อผมปะล่ะ
ไม่น่าเชื่อ ขยับมาฝั่งรอแล้ว
ไม่วันนั้นที่เก็บคือแบบ
อ้าว
เฮียโดน
การหายใจ
โดนมือพวกกันเอง
อ้าวเย้
เออก็เท่ดีว่ะผมแม่ง
เฮ้ยเหมือนหนังเรื่องนี้เลยว่ะไอ้เรื่องอะไรวะ
ฟงหวินฟงหวิน
ไอ้ชมวิน
ผมสีฟ้า
อ่ะสุดท้าย
แล้ว
ขอยกเลยดิ
อ่ะให้มันยกให้มันยกให้โจยกได้
หน้ารอดอันนี้หน้ารอดอันนี้หน้ารอด
ให้ช่างเลยครับช่างเลยครับ
อันนี้หน้ารอด
เฮ้ยแต่
อ่ะช่างเองเลย
เออวะมันเบากว่าเทปหรือเปล่าวะ
แต่กี้เท่าไหร่นะโลขีด
โลขีด
อันนี้ถ้าอันนี้รอดก็คือโดนแค่2 ที
เฮ้ย
โอ้
โอเคโอเค
โลสี่ขีดโลสี่ขีดอ่ะโอเคถือว่ารอดไปครับโดนแค่สองอะไรเบาสุดฮะ
เอาเด็กแว้นก่อน
เด็กแว้นนี่
เด็กแว้นกับโดนเนี่ยแหละ
เด็กแว้นนะฮะเด็กแว้นก่อนอ่ะเดี๋ยวเอาไปทีละชุดแน่
มีแยก
ชุดแรกนี่ก็จะเป็นคนก่อน
คนก็2 ขีด
แค่ไปกันอีก
อันนี้น่าจะรอดว่ะอันนี้น่าจะรอด
รอดอยู่แล้วข้อแรก
โอเค
ประมาณ350 กรัม
แก๊สกระป๋องครับ
จริงเหรอ
มึงคิดว่าโดนเบากว่าเอ้หนักกว่าแก๊สอีกเหรอ
มึงเตรียมกระป๋องเลยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงอ่ะ
รอชิ้นต่อไปเลยพี่
เนี่ยประมาณเนี้ยน่าจะประมาณ
คือ
8 ขีด
ผมบอกเลยอันเนี้ยรอดอันต่อไปไม่รอด
น่าจะประมาณ8 ขีดขึ้นไปอ่ะ
เอาละพี่โจ
เอาเลย
จัดเลยฮะพี่โจจัดเลยฮะเอาวางแบบไม่เหลี่ยมเลยนะแบบไปเลยอ่ะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยเท่าไหร่วะน่ะ
โลเท่าไหร่
โลขีด
ต่อไปเอาอะไรพี่
ต่อไปเอาเลยฮะ
สามชิ้นแรกยังไงกูจะไม่โดน หม้อ
อ๋อนี่เอาตัวรอดดีกว่าเอาตัวรอดดีกว่า
มึงโดนทีเดียวมันก็เหมือนกันอ่ะ
ถ้าโดนก็โดนไง
อันนี้สูสีอันนี้สูสี
เขาใส่กินไปเหรอวะ
อันนี้สูสี
เขาใส่กินไปเหรอพี่
น่าจะเบากว่าเมื่อกี้แล้วว่ะไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรนะเราไม่โกง
แก๊สมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ
หนักพี่
หนักดิ
อ่ะนะ
เฮ้ย
โอ้ยอันนี้อะไร1 โล 450 กรัม
เอาปลาโลมามาพี่ปลาโลมา
คือตอนนี้อยากจะบอกว่า2 อันนั้นโดนหมดเลย
แม่งรวมกัน2 อันยังไม่เท่ากันเลยเอาจริงๆโอ้โห
น่าจะเบากว่าไอ้เนี่ย
เอาตรงๆก็ไปโดนแก๊สกระป๋อง
ไปโดนแกกระป๋องเฮ้ยแต่ไม่แน่นะอันนี้น่าอาจจะหนักกว่าอันนี้หนัก
เบากว่าแก๊ส
คือโดนถ้าโดนอันเดียว
โอ้โห800 เป๊ะเลยว่ะ
800ฮะ
เอาละเริ่มตอน
ห้ามหายใจเอาหัวก่อนอย่าฉีกใกล้ตาอย่าฉีกใกล้ตาโอเค
แดงเลยไอ้โจ้
เหมือนหวอตำรวจอะ
มันเป็นยังไงวะมันเป็นยังไงวะเอาถือกระป๋องไว้เลยสิแล้วเอามาชั่ง
ต่อไป
เฮ้ยพี่ตามธรรมเนียม
อันนี้น่าจะเบา
อันนี้ช่างเอง
โอ้แม่งก็มีน้ำหนักอยู่
เอ้ยลองยกกับปลาโลมาลองวัดกับปลาโลมาตะกี้ปลาโลมายังน้อยกว่าเลย
อันนี้น่าจะอันดับ2เด็กแว้นอันดับแรก
โอเค สอง
เว้ย
เออพอ เดี๋ยวเขากั้นหายใจอยู่
ครับผม
ธานอส
เออยังโอเค
เบาสุดน่าจะเป็น
ผู้เท่าเต่า
แล้วเต่าหนัก ไอ้นี่ก็ใช้ได้ ไอ้เนี่ยน่าจะเบา
พี่เคยกินลูกโป่งเปล่า
สองอันนี้ สองอันนี้แหละอันไหนเบากัน
ผมว่าเหรียญเบาอะพี่วันนั้นที่เล่นกันอะจำได้ไหม
อันนี้เบา
เครื่องวัดพลังนิ้ว
โอ้เหี้ย
ผู้เท่าจะไง
ผู้เท่าไงท้อง
ท่านนอนนอนไหมนอนไหม
นอนล่าง
เดี๋ยวไปทีละครึ่งเดี๋ยวไปทีละครึ่ง
ไอ้เหี้ย
อันนี้พอได้อยู่นะลองดูลองดู
ผมว่านี่เราอันแรกไม่โดนอยู่แล้ว
แต่ก็ลองดูแต่เขาตั้งต้นดีไง
ตั้งต้นดี
โอ้
ไอ้เหี้ยมาแล้วเว้ย
เจ็ดเกือบ7
ประมาณ
6 6เหรอ
6.9 กรัม
เอาอยู่แล้ว
อันที่สองฮะ
เครื่องเป่าลมกูเนี่ยมันจะ
จะโดนเลยหรือเปล่าอันที่สอง
นี่แหละเครื่องเป่าลม
โอ้ย
เราเป็นหนัก
โอ้มีแววอ่ะมีแวว
มีแววจะโดน
แวบ
เกิน
รอด
ได้วะได้วะ
808อ่ะ808รอดว่ะอันที่สามครับ
ผมบอกแล้วว่าเหรียญเบาพี่ก็ไม่เชื่อผมอ่ะ
อันที่สามครับ
เหรียญ
เดี๋ยว
เหรียญมันเบาสุดแล้ว
ยังไง
ผมบอกแล้วให้ดูอันแรกก่อนเลย
เหี้ย
เตรียมเลย อันที่สอง
ได้
นี่นักรบเถื่อนอ๋อโอเคไอ้เหี้ยเขาเขียว
เล่นแล้วเต็มคอเลย
พี่เคยดูหนังเรื่องไอ้300ป่ะ
เอามาอันที่สี่อันที่สี่
กูเล่าเต่า
เฮ้ยแน่นะ
เดี๋ยวนะได้นะ
หรือเปล่า
โอเคกูเท่าเต่าเอาขาไปก่อนเอาขาไปก่อน
มันตันนะพี่มันไม่ได้ควง
เฮ้ยกูเล่าเต่าอ่ะ หนักอยู่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มับเขาให้
โอ้ยสวยสวย
ได้ป่ะก็เป็น1 กิโล
1 ขีด
1 โล 1
ไอ้เหี้ยไอ้โจงแอบ spoil อีกแล้ว ช่วยด้วย
จัดเองเลยจัดเองเลย
โลกว่าเลย
เฮ้ย
โลกว่าปะวะเฮ้ย
เฮ้ย
รอดเฮ้ย
เฮ้ยรอดว่ะ เฮ้ยรอดเว้ยเดี๋ยวมันตั้งถูกว่า
เออ
รอดว่ะ
รอดเฉย
เดี๋ยว
เป็นอันว่าโดนไปอันเดียวครับโอ้โห
พี่มดกับพี่ตูนใช่ไหมโดนครั้งเดียว
คนละอันคนละอัน
ดูหน้าเราดิ
ไม่น่าเปิดก่อนเลย
เอาโอเคครับเป็นไงบ้างทุกคนเกมนี้สนุกไหม
สนุกครับ
ผมว่าสนุกนะ
ลุ้นดีลุ้นดี
เริ่มห้ามเริ่มออกทะเลแล้วเหรอ
ผมถามก่อนมันล้างออกไหม
นั่นน่ะสิ
อ๋อรีบปิดรีบไปล้างก่อนที่มันจะแห้ง
ไอ้เหี้ยมันไม่
โอ้ย
ออกไหม
อ๋อ
ออกนะ
ออก
จะไม่ออกแล้ว โอเคครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
แชร์
เอากดแชร์
พี่ปอดไม่อยู่ไงหน้าที่เขา
เอาไม่อยู่แล้วอ๋อ
เราลืมเลย
โอเคลืมไปถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
กด
แชร์เอาไงวะแชร์ไลค์ sub เหรอ
ว่าแต่พี่ปอดเนี่ย
กดแชร์กดไลค์กด subscribe
อ๋อโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
เย้
พวกเรา X-ไรเด้อ